ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแปลงผักกวางตุ้งซึ่งกำลังจะโตแต่ยังไม่โตได้ที่นะคะ ก็กำลังจะเป็นแบบต้นเล็กต้องอีกสักประมาณ 10 วันนะคะ จะเห็นว่าเราก็จะมีแมลงกินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้พ่นสารเคมีหรืออะไรเลย เราปลูกในระหว่างแปลงกล้วยเช่นกัน ถังฝังอาหารก็ยังมีเห็นไหมคะ เป็นสารอินทรีย์ทั้งสิ้น เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่มันนี่มีลูกแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ
อันนี้มะม่วง
อันนี้มาอะไรคะเอามะม่วง
<chuckles>
มะม่วงออกมะม่วงเบา
ใช่
ใช่ไหมคะ อันนี้มะม่วงเบาอ้าวนึกว่ามะเขือพวง
มะม่วงเบา
ลูกเลย อ๋อมะม่วงเบานี่ค่ะนะคะ อันนี้มะม่วงเบานะคะ โอเค เราก็คือมะม่วงเบาคือเราน้ำมะม่วงเบาปั่นเนี่ยเป็น signature ของโรงแรม ดังนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะปลูกมะม่วงเบาไว้เผื่อคนอยากจะเห็นว่ามะม่วงเบาหรือคนกรุงเทพไม่รู้จักหรอกค่ะว่ามะม่วงเบาคืออะไร เราก็จะได้ให้มาดูที่ต้นหรือว่าถ่ายภาพไปให้เขาดูว่าเป็นยังไงนะคะ ในนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยน้ำว้า ซึ่งกล้วยน้ำว้านี่เราก็มาใช้ทำข้าวต้มมัดที่ขายอยู่ตอนเช้าหรือทั้งวันที่โรงแรมวังใต้นะคะ
สะเดา สะเดา
อันนี้เราก็จะมีสะเดาเช่นกันนะคะ เรามีพืชท้องถิ่นพอสมควร นี่เห็นไหมคะ เริ่มมีสะเดาแล้วค่ะ ดอกสะเดาโหน่ากินจังเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาแอบขโมยกิน เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เราก็จะเก็บไว้ให้ลูกค้าได้รับประทานนะคะ
เก็บ
ก็จะเป็นสะเดาที่ทุกทั้งแปลงเนี่ยไม่มีสารเคมี เพราะว่าเรารดด้วยน้ำที่มาจากการบำบัดของน้ำของเรา ซึ่งได้รางวัลระดับทอง เพราะฉะนั้นการันตีว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนนะคะ การบำบัดก็ไม่ได้ใส่สารเคมีใด ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงซึ่งเริ่มเพาะดูผักกาดหอมสิคะใบเบ้อเร่อเลยใบใหญ่เลย อันนี้ไม่มีสารเคมี เพราะฉะนั้นใบใหญ่ได้สวยได้และอร่อยไม่ขมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆรับประทานได้แน่นอนนะคะ เด็กบางคนไม่กินผักเพราะว่าจะเจอผักขม แต่อันเนี้ยแม้กระทั่งผักกาดหอม ยังไม่ขมเลยค่ะ ดูใบสิคะมันต่างจากที่อื่นอย่างไรนะคะ ความสมบูรณ์หรือความเปล่งปลั่งของผักมันต่างกันนะคะบางวันเราก็จะมีมากพอที่จะจำหน่ายที่ลานอาหารเช้าเช่นกันนะคะ อีก 2-3 วันเราน่าจะอาจจะมีผักกาดหอมจำหน่ายที่ลานอาหารเช้าลองมาชิมดูแล้วก็มาสัมผัสดูนะคะว่าผักกาดหอมจากแปลงเกษตรอินทรีย์แตกต่างจากผักกาดหอมในตลาดหรือในพื้นถิ่นอื่นๆอย่างไรนะคะ ที่คิดว่าเราจะเห็นความแตกต่าง นอกจากอันนั้นแล้วเราก็จะปลูกไม้ดอกเช่นกันนะคะ เป็นดอกพุดใบพุดดอกพุดใบพุดใบเตยเห็นไหมคะใบเตยที่เราปลูกเนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่าเรามีขนมที่ทำด้วยใบเตยเยอะ อย่างเช่นเปียกปูนถั่วแปบและขนมไทยอื่นๆ เราก็พยายามปลูกใบเตยไว้เพื่อใช้เองนะคะ แล้วก็เป็นใบเตยที่หอม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ของโรงแรมวังใต้ก็มาจากสิ่งที่เราปลูกเองเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือดอกแคร ซึ่งอันนี้ยังไม่เป็นดอกเป็นดอกไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เก็บไปแล้วนะคะ ดอกแครต้นแครซึ่งเราก็ปลูกหลายต้นเหมือนกันค่ะผู้จัดการสวนที่นี่ชอบแครค่ะก็เลยปลูกแคร แล้วก็มีผักอื่นๆ อย่างเช่น ผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งอีกพันหนึ่งนะคะ ส่วนแล้วก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้เป็นแปลงกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเดิมเราได้พันธุ์มาจาก คุณพัฒนา
ในบาง
ในบางเป็นพันธุ์ในบางเลยเห็นไหมคะว่า หวีใหญ่ใบใหญ่มาก สวยมาก อันนั้นสวยมากๆค่ะ โอ้
อันนี้กล้วยตานีค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยตานี อันนี้กล้วยตานีเดิมเราปลูกไว้ เนื่องจากว่าเราจะเอาใบมาห่อขนมนะคะ แต่กล้วยน้ำว้าเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อจะเอากล้วยมาทำข้าวต้มมัดนะคะ โอเค เราก็จะมี ใบกระท่อม ให้ in trend หน่อยนะคะ คือทุกคนก็ถูกกระท่อมกัน เราก็เอามาปลูกไว้เผื่อใครอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าใบกระท่อมเป็นยังไง ก็เอามาปลูกให้เห็นให้รู้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแปลงซึ่งเป็นส่วนผสมของพืชผัก ซึ่งเราเอานำมาใช้ได้ แล้วก็ ชะอม ชะอมนี้เราก็จะใช้ในผักน้ำพริก เห็นไหมคะ อันนี้เอามาใช้ได้เลย เพราะเรามีน้ำพริกทุกวันนะคะ แล้วก็ชะอมเราปลูกเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชะอมเราเนี่ยไม่ขาดตอนไม่ขาดตอนเลยนะคะ ก็จะมีปลูกมีใช้พอสำหรับใน ห้องอาหารท่าทองได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมารับประทานอาหารที่ห้องท่าทอง ก็จะได้ผักที่ปลอดสารเคมี ถ้าเป็นผักที่เราปลูกนะคะ อันนั้นการันตีได้ว่าปลอดสารเคมี แต่ถามว่าเป็น pure organic เลยไหมก็ไม่ถึงขนาดเป็น pure organic แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีหรือปุ๋ยที่มีสารเคมีเลยนะคะ ก็ใครอยากจะพาเด็กมาชื่นชมมาชมสวนอินทรีย์ของเราได้ที่หลังโรงแรมยินดีเลยนะคะ จอดรถมีที่จอดรถสบายๆวันเด็กถ้าไม่มีที่ไหนไปหรือไปจนหมดที่แล้วก็มาที่โรงแรมวังใต้ได้นะคะ มาดูสวนอินทรีย์ให้เด็กได้ศึกษาสวนอินทรีย์ แล้วก็พรุ่งนี้ หากพาเด็กมาเราอาจจะมีของเด็กเล็กของเล่นเล็กๆให้เด็กนะคะ1ชิ้นต่อ1คนนะคะ เชิญมาได้เลยนะคะ ทั้งกลางวันและเย็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เฮ้ย อะไรนี่กล้วยตานีมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ?